ก็โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกหนแห่งด้วยนะเออก็คือวันนี้เราจะมาเล่นสครับหน้านะฮะทุยอันนั้นมันครีม โอเคต่ออ่า ตอนนี้เราเกิดได้แบบอืมนะ เราก็เกิดใกล้ๆบ้านนะก็ทำเลดีอยู่ ฟ้ามืดฝนจะตกด้วยอืมก็ เกิดทำเลดีนะแต่ว่า ดูเกิดมาปุ๊บก็ อัตราการหิวอาหารก็ นะไม่เต็มหลอดด้วย อืมตอนนี้ตัวเราหิวมากเลยนะ ต้องหาอะไรกินหน่อย อืม ถุงมือ ใส่ ของฟรีเอาให้หมด ของฟรีเราต้องเอาให้หมด โอเคต่อไปก็ตรงนี้ ต้องปิดประตูทุกครั้งเดี๋ยวซอมบี้วิ่งตามเออให้กองกอง อะไรไม่เอา แผ่นกระบงกระเบื้อง เฮ้ย กินเลย อ่าอิ่ม อิ่มเลยทีเดียวเชียว ก็ หวังว่าขีดความอิ่มของผมมันจะเพิ่มขึ้นมาบ้างนะฮะ โอเค แม่งไม่มีอะไรเลย กูนึกว่าเกิดใกล้บ้านแล้วมันจะให้อะไรบ้างโธ่เฮ้ยเจอเสื้อ โอเคหันซ้ายหันขวาไม่มีอะไร ใส่เสื้อเลย เสื้อแม่งก็ขาดอีก Nope. ดีกว่าไม่มีใส่ อุ๊ยหน้ากาก อ๋อ ของฟรี เก็บไม้ให้หมด อะไรหม้อ กูจะเอาไปทำอะไรหม้อ อืม ในนี้อุ๊ย เฮ้ยเท่จัดจัด เฮ้ยเท่จัดจัด เฮ้ยมีห้องใต้หลังคา เดี๋ยวขึ้นไปดู เฮ้ย ได้แต่ของเท่ อืมอันนี้อะไร ทำอะไรได้ อะไรกางเกง เอาให้หมด เออ จริงๆกางเกงตัวนี้ก็มีประโยชน์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางไว้ดีๆ โอเค เพราะว่ามันคือผ้าสะอาดนะครับเราต้องเก็บไว้ดีๆ โอเคกุญแจ เอ่อ โอเค ช่างเป็นห้องที่ไม่มีอะไรเลย No item อีกแล้ว โอ้ย สวย ช่างเป็นหมู่บ้านที่ยากจน เกมนี้ต้องระวังซอมบี้ด้วยนะครับผม อืม โอเค ไม่เป็นไร มันยังเหลืออีกหลายหลัง เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ผมลืมบอก เล่นเกมนี้มันต้องคราฟหินก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผม นะ หินเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ให้เรามาที่ crafting นะฮะ แล้วก็มาคลิกที่รูปหิน แล้วก็ craft ง่าย แค่เก็บหินมาสองก้อนเท่านั้น อืม easy โอเค ฝนไปทางนู้นละ เออ ตอน craft เสร็จอะ มันจะ drop ไว้ที่พื้นนะ เราก็ต้องเก็บมา เข้าใจเปล่า เราก็มาตัดต้นไม้ต่อ เออ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะได้ไม้มา เก็บมา โอเค มีไม้นะครับ โอเค เราจะเอา this is a hog เราก็คราฟไปเลย แค่นี้เราก็ได้มาแล้ว อืม ง่ายมากๆเลย อ้าว เดี๋ยวนะ เราต้องใช้มีดฮะ โอเค เพราะว่าหอกเราเอาแค่อันเดียวก็พอ อืม หรือว่าจะเอาอีกอัน ก็ได้ เอาอีกอันก็ได้ <laughs> อ่ะ พกไว้สองอันน่าจะปลอดภัยกว่า โอ้โห ดูหน้ากากดิ โคตรเท่ครับ อืม โอเค อ่า ก็ประมาณนี้ฮะ ไม่ยาก ไม่ยาก ตอนเนี้ย ตัวกูยังไม่หายหิวเลยตอนนี้ มันไม่ค่อยมีของกินเลย ในนี้มีอะไร อะไรรถเหรอ กูยังไม่มีรถขับเลย มึงจะให้กูเอาอะไรไปทำอะไรเนี่ย เอ่อ วางไว้ก่อน เดี๋ยวนะ What the fuck ให้กูนั่งเล่นทำไมเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ เออ หล่นลงมาทำไมล่ะเพื่อน อะไร อุ้ย ครีม อาจจะมีประโยชน์ในการงัดแงะ งัดเล็กขโมยน้อยอะไรเงี้ย ตะปู โอ้ย ไม่มีอะไรให้กินเลย ผมเนี่ยขี้ฟาร์มมากเลยนะ บอกเลย อืม บางคนก็แบบอาจจะแบบตัดไม้หาหินมาทำมาคราฟของอะไรเงี้ย ผมอะต้องฟาร์มก่อนแล้วค่อยคราฟนะ ความสบายใจคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับผม เข้าใจเปล่า อันนี้ อุ๊ย หมวก This is a หมวก หมวกสวยด้วย อันนี้อะไร เสื้อเหรอ อันนี้มันผ้าดีนะเนี่ย อุ้ย ขยะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย โอเค เหลือหลังนู้น อุ๊ย รองเท้า This is a รองเท้า รองเท้าแปดสิบเลยล่ะ โอ้ รองเท้าของเรามันร้อยนี่หว่า ศูนย์จุดหก กิโล รองเท้าของเรายังดีกว่า เอามาใส่มือได้ มันจุดเล่นได้ไหมเนี่ย อุ๊ย ไอ้เหี้ย กูเผลอจุดเล่นแล้วไง จังหวะนี้ แม่งเลยโคตรจบเลย โอ้โคตรจบเลย โอ้จุดเล่นทำไมเนี่ยกู เสียของหมด โอ้ยพระเจ้าจอร์จ แม่งเอ้ย What the fuck โอ้ผ้าดี แต่เราไม่เอา อะไรครับเนี่ย ถุงมือเก้าสิบเจ็ดเปอร์ ต้องมาเปลี่ยน ไม่มีอะไรกินอีกแล้ว หมวกคริสต์มาส ไม่ใส่เว้ย เล่นจนหมดเลยกู โอ้ย จบแล้ว รอบนี้หมอกลงอย่างงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่ามันคือสบู่นะ อุ้ย What the fuck พอมาดิเราต้องดูจังหวะด้วยนะฮะนี่เราก็จ้วงไปก่อน จ้วงไปก่อน จ้วงไปก่อนอุ้ย มึงเกือบตบเราได้แล้ว นี่ไงล่ะ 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 อืมโอ้ยตบกู ตบกูเหรอ ตบกูเหรอ อืม เอาจนได้ มันต้องมีเลือดตกยางออกเลย ตรงนี้มีอะไรบ้าง อุ้ย มีดิซิสขวานอย่างนั้นเหรอ ว้าว อันนี้คือ แล้วสิ่งนี้คือ อ๋อเหมือนกระเป๋าใส่ของอะไรอย่างเงี้ยใช่เปล่า ไหนลองดูซิ แม่งไม่เห็นทำอะไรได้เลย มองน้ำมาก มันคืออะไร อุ้ย มึงคือตัวอะไรวะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงนี่ไงล่ะ แม่งเอ้ยมันคืออะไรวะ ปาไม่โดนด้วยกูเมื่อกี้ อุ๊ยไร่ข้าวโพด นี่แหละ เอ้ยพอยาท้องยาไส้หน่อย อ้าวทำไมกูตัดข้าวโพดกินไม่ได้วะ What the fuck อะไรกันครับเนี่ย อุ้ย airdrop ทุกคน airdrop airdrop อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมตัดไปจน ตอนที่เราถึง airdrop เลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะ warp ไปนะ สาม สอง หนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง เฮ้ย เมื่อกี้มีเลือด ต้องทำอะไรสักอย่าง ให้ตายเถอะ ลืมดูเลือดเลย ที่เราไปสู้กับซอมบี้มาเลือดมันจะลดเรื่อยๆนะครับ เราต้องรักษาแผลตัวเองด้วยผ้าสะอาดนะครับ เออ ถามว่าไปเอาชุดซอมบี้มารักษาตัวเองได้มันก็ มันเป็นผ้าสกปรกนะครับ ไม่แนะนำ แล้วก็พันไป หน้ากากโคตรเท่ โอเค รักษาตัวเองเรียบร้อย อุ๊ย นี่เหรอ airdrop มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ นี่ฉันวิ่งมาตั้งไกลเพื่อมาดู airdrop ล็อกอย่างนั้นเหรอ อะไรครับเนี่ย หรือว่าเราต้องรอสิบห้านาทีวะ ผมก็ไม่เคยได้ airdrop จากเกมนี้เหมือนกัน หนูหัวเดี๋ยวกูจะลงไปฆ่าเดี๋ยวนี้เลย ตะโกนแล้วนักหนา ไอ้ซอมบี้ตัวนี้ เราก็ซัด เออ โอ้โห ตบ ตบโคตรแรง อืมหืม อืม ใส่ก่อนได้เปรียบ มึงมาดิ หมัดธรรมดาก็ได้กูอ่ะ อืม อืม หมัดธรรมดาก็ได้ อันนี้อะไร เราก็ซัด เราก็ ซัด เออโอ้โหตบตบโคตรแรง อืมอืม อืม ใส่ก่อนได้เปรียบมึงมาดิ หมัดธรรมดาก็ได้กูอ่ะอืม อืมหมัดธรรมดาก็ได้ อันนี้อะไร เลือดไหลยับยับตานี้ อาหารก็ไม่ได้กินแมง คืออะไร มันกินได้โอ้เยี่ยม สิ่งนี้มันคือ กวางไว้ตรงนั้นแล้วกัน โอเคข้างล่างมีหิน คาบอาวุธก่อนกู ไม่ไหว จัดไป มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น จงไม่เห็นกู อย่าหันมานะ อย่าเชียวนะ รีบคาไปไว อืม ไม่ใช่ไม้นี้ เออมันต้องไม้นี้สิวะ เหลือสิบนาที ผมมาดีครับ อืมหลบได้ อุ้ย หลบได้ก็แย่แล้วอุ้ย แม่งไม่มีภาษาเหลือแล้วกู ชดใช้ด้วยชีวิต อุ้ย อุ้ย double tap เออ โอ้ยรอซะเกือบตาย เฮ้ย โอ้ใช้ไม่ได้ด้วย โอ้ยตายเถอะ โอ้ยแต่ฉันจะไม่ไหวแล้ว ฟ้าเริ่มเทาแล้ว โหเลือดตกยางออกอย่างนี้ ต้องสังเวยผ้าสะอาดสักชิ้น เอาเป็นหมวกแล้วกัน ไม่ไหว damage มันแรงเกินไป ฉันอาจจะตายได้ เออโอ้โหเลือดไหลอะจ๊อกจ๊อกจ๊อก เออ มันจะเหลือผ้าสะอาดบ้างไหมวะ อืม ผ้านี่มันใช้ไม่ได้ ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยมาเก็บ airdrop กันนะครับผม ขอนอนพักดีกว่า โอ้ยต้องการเตียง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เออ ผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราลืมอะไรหรือเปล่า เราลืมเช็ค โอ้โห ปวดเยี่ยว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่ได้ เราค่อยขึ้นมานอนครับทุกคน เราต้อง จัดการธุระ โอ้โห กดแท็บค้างนะครับแล้วก็ไปที่รูปห้องน้ำแล้วก็ จัดการปลดปล่อย โอเค แล้วก็ ไปนอนพักผ่อนนะครับทุกคน โอ้ยเพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวอาวุธวางไว้ก่อน โอเค สำหรับ อี พี นี้ครับก็ทุรักทุเรนิดนึงนะครับถือว่าเป็นการลองยาเนาะเออ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ